ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประวิทย์นะครับผมจะคุยเรื่องการดูแลรักษาภายในมิเตอร์แบบอนาล็อกเข็มนะฮะ ผมให้เขาแกะออกมาเป็นฝาในกับฝานอกนะครับแต่พอแกะฝาหลังเนี่ยเราจะเจอถ่าน2ชุด นะครับในถ่านชุดแรกคือ9โวลต์นะชุด2คือ 1.5 โวลต์2ก้อน ทั้ง2ชุดเนี้ย จะแบ่งหน้าที่กันทำงานด้านหน้าของนะครับของย่านวัดตรงนี้ ที่จริงแล้วหลักๆของถ่าน2ชุดนี้จะไปเน้นเอาพลังงานมาใช้วัดค่าความต้านทาน อย่างย่าน9โวลต์ตัวนี้นะครับไอ้ก้อนใหญ่9โวลต์เนี่ย มันจะออกไปอยู่ในส่วนของที่นะปรับโอห์มที่ R คูณ 10K R คูณ 10K นี้มันจะเอาไฟจากถ่าน9โวลต์มาใช้ แต่หลังจากนั้นแล้วถ้าคุณปรับลงมาที่ต่ำกว่า 10K นะครับ อันนี้ 10K 1K คูณ100คูณ 1K คูณ100แล้วคูณ10นะครับ อย่างที่อาจารย์นิวชี้ตรงนี้นะครับที่ต่ำกว่า 10K เนี่ย มันจะเอาถ่าน2ก้อนนี้ออกมาใช้นะนั่นหมายความว่าถ้าถ่านหมด อย่านึกว่ามิเตอร์เสียนะ ถ้าก้อน9โวลต์หมด มีย่านวัดไม่ได้คือย่านเดียวคือ 10K นะครับแต่ถ้าย่านวัดต่ำกว่า 10K หมดต้องรู้เลยว่ามาจาก2ก้อนนี้ ต่อมาฟิวส์ ตัวนี้ มิเตอร์วัดอะไรก็ไม่ขึ้นวัดอะไรไม่ขึ้นฟิวส์นี้ป้องกันการลัดวงจรฟิวส์นี้ป้องกันกระแสไฟเกิน นะครับนั้นว่าเราวัดอะไรที่มันสูงที่มันทนไม่ได้ฟิวส์นี้ขาดให้ก่อนผมเคยเจอที่มันระเบิดปุ้ง นะอย่างเช่นว่าตั้งวัดโอห์มอยู่เงี้ยเสร็จแล้วก็ไม่ได้ไปยุ่งจะไปวัดโวลต์ไม่ได้บิดตรงนี้ นะไม่ได้บิดขึ้นมาที่จะวันโวลต์แต่ว่ายังอยู่ที่โอห์ม แล้วพอไปวัดเสียบไปแหย่ในปลั๊กไฟบ้านปลั๊กเข้าไปฟิวส์ก็จะแตกดังปุ้ง นะมีควันออกมาเล็กๆน้อยๆตามตะเข็บของมิเตอร์นะก็ไปเปลี่ยนฟิวส์ก็จะใช้ได้ อีกอันนึงอันนี้อย่าไปแกะ นะอย่าไปแกะมันอันนี้เป็นฝาเป็นกระดาษปิด moving coil นะครับเนี่ยผมแงะ ไปเยอะให้คุณดูนิดนึง นะครับทางในเล็กเท่าเส้นผมแกะแล้วแค่อารมณ์ปากเป่าในเข็มข้างหน้าก็สวิงแล้วนะครับเนี่ยแกะแล้วหายใจแรงๆก็ผมเป่าเล่นๆนะ เห็นไหมเข็มสวิงไปละ อย่าไปแกะมันเขาบังไว้บังไว้ไม่ให้ลมเข้า ถ้ามันหายไปก็ทำกระดาษกาวมาแปะใหม่นะครับ เพราะนั้นถ้าเปิดฝาหลังแล้วสิ่งที่ต้องบำรุงรักษาจำไว้ว่าถ้ามิเตอร์วัดไม่ขึ้น1ฟิวส์ขาด2ถ่านหมด ส่วนถ่านอยู่ย่านโอห์ม ส่วนฟิวส์อยู่ในย่านวัดผิดค่าเช่นว่าวัดโอห์มแล้วไปแหย่ปลั๊กวัดโวลต์โอเคครับนะนั้นดูแลรักษาภายในตรงนี้เอาแค่นี้นะครับผม สุดท้ายถ้าใครดูใน YouTube อย่าลืมกดไลค์ชอบก็แชร์ไปต่อกด Subscribe นะครับติดตามกันความคืบหน้าเราไปเรื่อยๆนะครับเพื่อประโยชน์ของคุณโอเคครับขอบคุณครับ